ใครที่กำลังหาจุดกางเต็นท์ริมน้ำใกล้กรุง เราขอแนะนำน้ำตกคลองมะเดื่อจังหวัดนครนายกค่ะ ซึ่งฤดูท่องเที่ยวของคลองมะเดื่อจะมีเพียง 6 เดือนเท่านั้นค่ะ คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ไปจนถึงเดือนมกราคม โดยตลอดเส้นทางจะมีจุดบริการกางเต็นท์และบ้านพักท่ามกลางธรรมชาติตั้งอยู่ริมลำธาร วันนี้ชิลไปไหนเลยพาไปชมที่พักและจุดกางเต็นท์ที่อยู่บริเวณน้ำตกคลองมะเดื่อนครนายก พร้อมบอกรายละเอียดต่างๆ ให้สายกางเต็นท์ได้เตรียมตัวก่อนเดินทางไปเที่ยวที่น้ำตกคลองมะเดื่อกันค่ะ เริ่มต้นด้วยที่แรกกับสวนดารา จุดกางเต็นท์คลองมะเดื่อจังหวัดนครนายก ซึ่งทำเลที่ตั้งจะอยู่ช่วงกลางๆของคลองมะเดื่อค่ะ การเดินทางเลยไม่ยากเท่าไหร่ มีหลุมบ่อเล็กน้อย ทางเป็นหินขรุขระ แต่รถเล็กก็สามารถผ่านได้ ภายในสวนดาราร่มรื่นไปด้วยสวนผลไม้มากมาย ซึ่งถ้ามาช่วงที่ผลไม้ออกพอดี ก็จะได้ทานผลไม้อร่อยๆของนครนายกค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือมีสะพานข้ามลำธาร ซึ่งเป็นจุดเช็คอินที่ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปสวยๆบนสะพาน มีแคร่ที่นั่งให้นั่งชิลริมน้ำ สามารถสั่งอาหารสั่งส้มตำมาทานริมน้ำได้เลย ส่วนลำธารบริเวณนี้น้ำจะไม่แรงมากค่ะ โดยจะมีบริเวณที่น้ำตื้น เด็กๆก็สามารถมาแช่น้ำกับคุณพ่อคุณแม่ได้ ท่ามกลางร่มเงาของต้นไม้ ส่วนจุดกางเต็นท์สามารถกางได้บริเวณจุดไหนของสวนก็ได้ค่ะ ซึ่งจุดยอดนิยมคือบริเวณริมน้ำ โดยมีแสงสว่างให้บริการ พร้อมห้องน้ำห้องอาบน้ำสะอาดสะดวกสบาย ส่วนใครที่อยากได้ปลั๊กไฟเพื่อต่อชาร์จมือถือ ก็สามารถขอเช่าปลั๊กกับทางพี่ดาราได้ค่ะ คิดปลั๊กละ 100 บาท ในส่วนสัญญาณมือถือที่นี่พอมีบ้างบางค่ายค่ะ แต่สัญญาณค่อนข้างอ่อนมากๆเลยล่ะค่ะ มาถึงอีกหนึ่งจุดกางเต็นท์สวยริมคลองมะเดื่อค่ะ กับสวนกำนันเป้ จุดกางเต็นท์ริมน้ำตกที่มีบริการซุ้มให้นั่งทานอาหาร พร้อมบริการร้านอาหารตามสั่งและส้มตำริมน้ำ ถนนทางเข้าไปสวนกำนันเป้ค่อนข้างขรุขระค่ะ และมีหลุมบ่อมากมาย แต่รถเล็กสามารถเข้าไปได้ แต่ต้องใช้ความระมัดระวัง บรรยากาศในสวนร่มรื่นไปด้วยต้นไม้มากมายค่ะ กระแสน้ำบริเวณนี้จะค่อนข้างแรง รับรองว่าเล่นน้ำสนุกแน่นอน ใครอยากเช่าห่วงยางมีค่าบริการเพียง 50 บาทเท่านั้น และสามารถนำอาหารมากินในซุ้มได้ค่ะ แต่จะมีค่าบริการนั่งซุ้ม 200 บาท ส่วนสายกางเต็นท์ก็มีห้องน้ำห้องอาบน้ำให้บริการครบครันค่ะ ถ้าถามถึงจุดกางเต็นท์ยอดนิยมในคลองมะเดื่อ ต้องยกให้ที่นี่เลยค่ะ สวนลุงพร ซึ่งอยู่ติดกับสวนกำนันเป้ ภายในมีพื้นที่กว้างขวาง มีทั้งโซนบ้านพักพร้อมห้องน้ำในตัว จุดกางเต็นท์ที่นั่งทานอาหารริมน้ำ ร้านอาหาร และจุดชมวิวที่ทำเป็นหอสูง 5 ชั้น ซึ่งที่นี่สะดวกสบายทั้งคนที่ไม่ชอบนอนเต็นท์แต่อยากสัมผัสธรรมชาติก็สามารถเช่าบ้านพักพักได้ค่ะ ซึ่งบ้านพักที่นี่สามารถเข้าพักได้ตั้งแต่ 4-16 คน มีห้องน้ำในตัว มีพัดลมในห้องแต่ไฟสามารถใช้ได้ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาไปจนถึง 7 นาฬิกาค่ะ ภายในสวนมีสัญญาณมือถือค่อนข้างอ่อนมากๆ จนไม่สามารถเล่นได้ ส่วนใครอยากปิ้งย่างสามารถมาเช่าอุปกรณ์ได้เลยค่ะ ทางสวนมีบริการ พร้อมกันนั้นยังมีบริการร้านอาหารห้องน้ำห้องอาบน้ำสะอาดสำหรับผู้มากางเต็นท์อีกด้วย จากนั้นเราจะพาไปสัมผัสความสวยงามของสายน้ำคลองมะเดื่อกันต่อค่ะ ที่สวนลุงโชย โดยทำเลที่ตั้งจะอยู่ลึกกว่าสวนลุงพร บรรยากาศสงบเหมาะกับการพักผ่อน ภายในสวนไม่มีไฟฟ้านะคะ และสัญญาณมือถือแทบจะไม่มีเลยล่ะค่ะ แต่มีบริการร้านอาหาร และเปิดให้บริการทุกวัน พร้อมกันนั้นยังมีห้องน้ำและห้องอาบน้ำให้ มีจุดกางเต็นท์บริเวณสนามหญ้า ซึ่งใครที่เอาเต็นท์มาเองคิดค่าพื้นที่เพียง 100 บาทต่อหลังต่อคืน ส่วนใครที่ไม่ได้เอาเต็นท์มาก็สามารถมาเช่าที่นี่ได้ค่ะ ราคา 200 บาทต่อหลังต่อคืน ซึ่งทางสวนจะไม่มีบริการเครื่องนอนให้นะคะ พร้อมกันนั้นก็ต้องรับผิดชอบในส่วนขยะที่นำมาเองด้วย เรามาเที่ยวนำขยะมาก็ต้องเอากลับไปด้วยนะคะ แต่ถ้าอยากทิ้งเอาไว้ทางสวนจะคิดค่าบริการเก็บขยะ 500 บาทค่ะ และที่สุดท้ายที่เราจะพามาพักนั้น เป็นสถานที่สำหรับคนที่อยากตัดขาดจากความวุ่นวายของโลกภายนอก และมาพักท่ามกลางธรรมชาติอย่างแท้จริง ที่นี่คือกระท่อมน้อยคอยรัก บ้านหลังน้อยที่ตั้งอยู่ริมคลองมะเดื่อจังหวัดนครนายก ซึ่งทำเลที่ตั้งอยู่บริเวณคลอง2รถเล็กไม่สามารถเข้าไปได้ค่ะ เพราะเส้นทางที่ไปต้องลุยน้ำข้ามคลอง น้ำค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ แนะนำว่าควรเป็นรถกระบะยกสูง ซึ่งถ้าใครที่ไม่มีสามารถเช่ารถเข้าไปได้ค่ะ โดยมีรถของชาวบ้านให้บริการเที่ยวละ 400 บาท บอกเลยว่าถ้าได้เข้ามาคุณจะสัมผัสถึงความสวยงามที่สุดสงบและธรรมชาติอย่างแท้จริง เพราะที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ไม่มีไฟฟ้าให้เสียบชาร์จมือถือ แต่มีแสงสว่างจากไฟโซลาร์เซลล์ให้ใช้ยามค่ำคืน ในส่วนบ้านพักมีบริการห้องน้ำพร้อมประปาภูเขาให้ค่ะ ทางที่พักบอกว่าไม่จำกัดจำนวนผู้เข้าพัก สามารถจองมาพักได้เลย ใครที่อยากสัมผัสความสงบอย่างแท้จริง ต้องมาพักที่กระท่อมน้อยคอยรักกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา